ว้าว เราเจอ buffalo ตัวแรกแล้ว
พูดได้นะคะจับได้ขี่ได้ค่ะ
อ๋อ ถ่ายรูปคู่ได้เหรอคะ
มันไม่ติดแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้ย
ว้าวมีตังค์ด้วยบนหัวควายมีตังค์ด้วย
อยากจะถ่ายรูปไหม เอาไหมเลย เป็นร้านกินแฟดูไฟจะมีนั่งกินกาแฟไปแล้วก็ดูควายว่ายน้ำไปได้เลย
วัว
เอาอันนี้ไหม
ทางมาแล้ว ขอกินด้วย เอา อ๋ออันนี้ไม่เอาลิ้นออกมาไม่มีลิ้นไม่มีลิ้นเอายัดเข้าไป เอา
ครับครับ
ไม่มีแล้ว
นี่เร็วมาเร็ว
ไม่ให้ตัวอื่นมั่งเลยนะตัว
มาดิเร็ว มาเร็วครับ เร็วๆมาเร็วดิ หมดแล้วกล้วย มาแล้วเร็ว
โอ้โห
บ้านอนุรักษ์ควายไทย ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับบริษัท PP&P ทรานสปอร์ตจำกัด บ้านไทยรีสอร์ท 20 นาทีต่อจากนี้ไป ขอนำท่านเข้าสู่การโชว์ ควายยิ้มได้ขวามือ ตัวนี้มีชื่อว่าแดง
ชื่อแดง
ตัวที่สองมีชื่อว่าปาน เดี๋ยวช่วงแรกให้ทั้งสองตัวนั้นคุกเข่าเพื่อสวัสดี สวัสดีครับ แล้วคลานเข้ามา เอาละลุกขึ้น ตรงนั้นยังไม่พอนะครับควายทั้งสองตัวนี้เขายังรู้ขาซ้ายและขาขวาเริ่มจากตัวแรกปานขาซ้ายด้านไหน ยก อีกข้างหนึ่งขวา ยกขึ้น
ฟังภาษาคนได้ด้วยอ่ะ
มาถึงเจ้าแดง แดงขาขวาด้านไหนเตรียม ยกขาขวาขึ้นเจ้าแดง ยก อีกข้างหนึ่ง ขาซ้าย ยกขึ้น เห็นไหมครับเขารู้ทั้งข ขาซ้ายและขาขวาจะว่าควายนั้นโง่ได้อย่างไร แต่ก่อนนั้นชาวนานำควายไปไถนาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพอถึงเที่ยงวันก็จะนำควายไปพักก่อน สมมติว่าตอนนี้เที่ยงวันแล้ว กาดก็กดไถก็กดเหน็ดเหนื่อยทั้งวันแล้วทำอย่างไร มันก็จะหาที่นอนพักผ่อน
หาที่นอนนอน
ซึ่งภาพเหตุการณ์อย่างนี้ตามทุ่งไร่ทุ่งนานั้นแทบจะไม่มีให้เราได้เห็นแล้ว มึงทำไมไม่นอนล่ะไอ้แดง
งงไม่นอน
มึงไม่นอน โดนตัดหญ้า ตัวมันใหญ่ครับมันจะนอนลำบาก อุ้ยอายอุ้ยอาย
ยอมนอน นอนแล้ว
มึงไม่นอนโดนตัดหญ้านับหนึ่งนับสอง
อ้วนมากเลย เหมือนฮิปโปด้วยเหรอ
โอเค ลองนอนตายสิปาน
ตาย
ไอ้แดงมึงทำไมไม่ตายมึงทำไมดื้อจัง อย่างนั้นก็ลุกขึ้นมาเลย ลุกขึ้น แล้วก็มายิ้มสิ ยิ้มหวานหวานด้วยนะแดงยิ้มปานยิ้มด้วยยิ้ม เจ้าโด้สีดำ ยิ้มสวยๆยิ้ม ที่สองโดยขึ้นด้านข้าง ที่นักแสดงเกาะและตลบอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าตะกุยควายสองแขนรั้งตะกุยแน่นพร้อมขึ้น ส่วนท่าสุดท้ายท่าที่สามโดยขึ้นด้านหลังของควาย ลักษณะการขึ้นด้านหลัง อยู่นั่นแหละเอา มึงวิ่งในแบกบันไดมาพาดขึ้นไป อย่างนั้นเหยียบรักแร้ก็ได้เลยหัวเข่าไปนิดนึงจะมีกระดูกอยู่ท่อนหนึ่งให้เราได้เหยียบ ข้อสำคัญว่ามึงจะเหยียบถึงไหม ลำบากกับมึงคนเดียวนะเตี้ยนะ มึงไม่ได้ซ้อมเลยตั้งแต่โควิดมาเนี่ย อึ๊บ หอนขึ้นไป ขึ้นด้านหลังครับลักษณะการขึ้นด้านหลังเราอาจใช้มือดึงหางเล็ก
โอ้ยโดด
ไอ้คนนี้มันสูงครับก็เลยขึ้นได้ เอาอีกทีให้โอกาส ดันก้นมันขึ้นไป อึ๊บเท่านั้นเองเอ้า มึงไปตั้งหลักไกลมึงก็หอบแล้ว
ควายมันโถงอ่ะ
มันไม่สูงหรอกมึงมันเตี้ย ควายที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นควายที่เราฝึกไว้แสดง ละครภาพยนตร์เขาเรียกว่าควายดาราก็อยู่ที่นี่แหละครับทุกตัวนั้นจะฝึกนำไปการแสดงภาพยนตร์ละคร โดยเฉพาะตัวที่กำลังจะขึ้นนี้ชื่อว่าปานครับฝึกแสดงละครนะครับหลายๆเรื่องด้วยกัน โดยเฉพาะควายตัวนี้การออกงานข้างนอกไปแสดงละครนั้นก็มีค่าตัวเข้าบริษัทวันละ 30,000 ถึง 50,000 เลยครับ
อื้อหือ วันละ 30,000 เลยเหรอ
แต่คนงานที่นี่วันละ300ครับ เบนหน้ามาให้ตรงทางนี้ เมื่อพร้อมแล้วเตรียม ขี้ให้ดูหน่อยสิ
ว้าย
อย่างนั้นเขาเรียกควายขี้ครับ เป็นบุญกุศลของทุกท่านที่เห็นควายขี้ คุกเข่าลงไป แหม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ